มาดูวิธีการแก้ปัญหานักศึกษาใส่เลขหน้าไม่ได้นะครับ คือในการทำศิลปนิพนธ์ในรูปแบบรูปเล่มนะครับ อย่างเช่นบทที่หนึ่งที่นักศึกษาส่งมาเนี่ยอาจารย์เปิดในส่วนของไฟล์ที่นักศึกษาส่งมาเนี่ยหน้าปก ปกรอง ใบรับรองศิลปนิพนธ์บทคัดย่อเนี่ยหรือกิจกรรมประกาศเนี่ยเราจะต้องทำเป็นแยกไฟล์กันนะครับ ฉะนั้นบทที่หนึ่งเนี่ยยังไงนักศึกษาก็ใส่หน้าได้ลำบากนะครับ มันใส่ได้ครับ แต่ว่ามันต้องใช้วิธีการเหนื่อยนะครับ ฉะนั้นข้อแนะนำก็คือว่าให้ทำแยกส่วน นักศึกษาก็มาดูที่ไฟล์ที่อาจารย์มักจะแชร์ให้ก็คือแบบฟอร์มศิลปนิพนธ์นะครับ อาจารย์ส่งให้นักศึกษาในไลน์ละแบบฟอร์มศิลปนิพนธ์การออกแบบนิเทศศิลป์ไปคลี่ไฟล์ดูแบบฟอร์มศิลปนิพนธ์นะครับ อันนี้นักศึกษาเห็นหน้าจอนะ มันจะมีทั้งหมด สิบสอง อัน เอาเฉพาะไฟล์ Word นะครับนะครับ มาดูนะครับ ปกนอกก็ทำเป็นส่วนปกนอกไป บทคัดย่อก็ทำส่วนบทคัดย่อนะครับ กิจกรรมประกาศก็ทำเฉพาะกิจกรรมประกาศนะครับ มาคลิกดูก็ได้นะครับ มันจะเป็นตัวเลขโรมันนะครับนะเปิดใช้งานแก้ไข นักศึกษาก็ลบตัวสีแดงออกให้หมด ด้านล่างเห็นไหมครับ มันจะเริ่มเป็นนับเลขโรมัน สารบัญนี่จะเริ่มที่หน้าสาม ก็สี่เห็นไหมครับห้ามันจะนับให้อัตโนมัติ ฉะนั้นสารบัญจะทำตอนไหน จะทำก็ต่อเมื่อเราทำเนื้อหาบทที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บรรณานุกรม แล้วก็ภาคผนวกเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำทีหลังสุด แล้วก็ทำตามฟอร์มนี้ ก็คือใช้ฟอร์มนี้ครับ แล้วก็ก๊อปชื่อมาวางค่อยๆทำไปทีอันนะครับ อย่างตรงนี้ก็ อันนี้ตรงตรงนี้นักศึกษาลบทิ้งนะครับ ตัวนี้อาจารย์ก็ลืมใส่นะครับ มันถ้าปรับฟอร์มแล้วมันจะมีคำว่าต่อนะครับ ตรงนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างของนักศึกษาที่ส่งมาแล้วแก้ไม่ได้ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ นี่นะครับ นักศึกษาเอาไฟล์มารวมกัน ตั้งแต่ส่วนนำนะครับ บทคัดย่อนะบทคัดย่อนี้ต้องเป็นเลขโรมันเลขที่หนึ่งนะครับ เลขที่หนึ่ง กิจกรรมประกาศเนี่ยเป็นอันที่สอง แล้วก็ตามด้วยสารบัญอันนี้ ฉะนั้นมันก็เลยทำเลขหน้าลำบาก ฉะนั้นบทที่หนึ่งบทนำนักศึกษาต้องเปิด Word แล้วก็ก๊อปมาวางในฟอร์ม มาดูที่ฟอร์มนะครับครับ วิธีการก็คือ นี่ครับบทที่หนึ่ง อาจารย์บัวเขียนไว้แดงๆเนี่ยลบไว้ให้หมดเลยนะครับแดงๆเนี่ยเราก๊อปข้อมูลของเรามาวางตามนี้ได้เลยนะครับ อันไหนที่ไม่ใช่นักศึกษาก็ลบออก นะครับวัตถุประสงค์ก็มีสามข้อตามแบบฟอร์มนะครับ ส่วนใหญ่จะผิดกันที่วัตถุประสงค์อ่ะ หน้าแรกต่างกันนักศึกษาคลิกที่ด้านบนนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ บทที่หนึ่งบทนำเนี่ยมันจะต้องขึ้นด้วยเลขหนึ่ง ให้นักศึกษามาคลิกที่หัวกระดาษตัวนี้นะครับให้มัน active เรากำลังทำงานแบบฟอร์มหัวกระดาษอยู่ลองคลิกเครื่องหมายตรงนี้ออกนะครับหน้าแรกต่างกัน เห็นไหมครับมันโชว์เลขหนึ่ง นะครับเลขหนึ่ง แล้วก็หน้าต่อไปก็เป็นเลขสอง แล้วก็หน้าสุดท้ายของบทที่หนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเลขสามแสดงว่าบทที่สอง จะต้องเป็นหน้าสี่ครับ เราจำไว้บทที่สองเป็นหน้าสี่ อันนี้เรามาคลิกหน้าแรกต่างกันให้หายไปตรงนี้ก็ถูกต้องตามแบบฟอร์มเราสามารถ export เป็น พี ดี เอฟ มาดูวิธีการทำบทที่สอง บทที่สองเราก็เปิด template มาครับ มันต้องขึ้นหน้าสี่ นะครับเดี๋ยวมาดูซิว่า ทางอาจารย์ใส่เลขหน้าอะไรไว้แต่มันคลิกไปครับ คลิกคำว่าเลขหน้าต่างกันเห็นไหมครับขึ้นหน้าสี่ถูกต้องแล้ว นะครับหน้าสี่ หน้าต่อไปก็หน้าห้า หน้าหก โอเคเสร็จปั๊บก็คลิกตรงนี้ปิดออก ต่อไปบทที่สาม มาดูซิต้องเป็นหน้าเจ็ด บทที่สามต้องเป็นหน้าเจ็ดอาจารย์ลบตัวนี้ออกที่มันบางออก ข้อแนะนำดับเบิลคลิกเข้าไปครับแล้วคลิก หัวท้ายกระดาษคลิกเครื่องหมายถูกนี้ออก เจ็ดถูกต้องแล้ว นะครับสมมุติบทที่สามมีหน้าเจ็ดหน้าแปดอ่ามีสองหน้าบทที่สี่จะต้องเป็นหน้าเก้า อันนี้บทที่สี่จะต้องเป็นหน้าเก้าดูสิแบบฟอร์มมันเป็นหน้าเท่าไหร่ แบบฟอร์มก็ ดูสิครับดับเบิลคลิกดูนะครับ อ่ามันเป็นหน้าเจ็ดมันจะต้องเป็นเก้าครับ เราจะไม่ใช้วิธีการพิมพ์ นะครับเราจะให้มันรันอัตโนมัติฉะนั้นเราแก้ไขได้ครับ ดูนะครับวิธีการแก้ไขทำไงเราก็ดับเบิลคลิกด้านบนมันมันจะไฮไลท์ขึ้นมานะครับเราคลิกขวา ต้องเป็นหน้าเก้าจัดรูปแบบหมายเลขหน้าให้นักศึกษาคลิกขวาแล้วจัดรูปแบบ แล้วคลิกตัวเลขนี้ครับแปด เก้า โอเค เห็นไหมครับกลายเป็นหน้าเก้าเรียบร้อยแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่าแสดงว่า บทที่สามจบด้วยหน้าสิบสาม เอ้ยบทที่สี่จบด้วยหน้าสิบสามบทที่ห้าก็ต้องเป็นหน้าสิบสี่ใช่ไหมครับ บทที่ห้า บทที่ห้าเปิดใช้งานแก้ไขก่อนนะครับต้องเป็นหน้าสิบสี่ ผมก็มามันคลิกเช่นเดิม คลิกที่มันเป็นเจ็ดอยู่ครับอ่ะผมก็คลิกตัวนี้ จัดรูปแบบหมายเลขหน้า ปรับให้เป็นตัวเลขสิบสี่ โอเค เห็นไหมครับพอเรา บทที่หนึ่ง สอง สาม เรารู้ลำดับหมายเลขหน้าถูกต้องแล้ว นะครับเราก็มาคลิกปิดตรงนี้ วิธีการปิดไม่ใช่ลบนะครับ มีบางรุ่น สร้างสี่เหลี่ยมสีขาวมาปิดทับอันนี้ก็แก้ปัญหาแบบ แมนนวลนะครับอันนั้นมันก็ไม่ดีนะครับ เอ่อมันก็จะโชว์ใน พี ดี เอฟ อยู่ดีนะครับก็คลิกตรงนี้ออกครับปึ๊บ เรียบร้อย หวังว่านักศึกษาคงจะทำกันได้นะครับ ครับรีบทำครับก็เดี๋ยวก็เสร็จนะครับแล้วเวลานักศึกษาทำไฟล์ส่งเนี่ย นะครับ มันก็จะเป็นไฟล์แยกบทแบบนี้ครับ นะครับ อาจารย์ก็ขอจบอธิบายสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ